จะบอกว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้คุณแม่ไม่รู้ แขกมางานคุณแม่เนี่ย300 คนด้วยกัน ใหญ่กว่าที่คิดมันสูงมากกว่าพี่อีกเขาบอกว่ามันต้องสูงมาก กลับมาพบกับช่อง Earn Together นะคะ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ จะบอกว่า EP นี้ exclusive มากๆอีกแล้ว เพราะว่าเป็นปีแรกที่เรามาจัดงานวันเกิดให้คุณแม่เอิร์นครบรอบ 60 ปีนั่นเองในปีนี้นะคะ จัดโดยคุณพ่อนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศต่างๆ ในงานเลยว่า วันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณแม่บ้าง แล้วคุณแม่จะน้ำตาแตกหรืออะไรไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะคะ ก่อนที่เอิร์นจะไปแต่งหน้าทำผมงานวันเกิดคุณแม่นะคะเอิร์นอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับตัวนี้เลยค่ะ Mersey วิตามินซี Melasma and Dark Spot Serum นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนเอิญอยู่มหาลัยเนี่ยเอิญเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีฝ้าแล้วก็กระเยอะมากๆนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนไม่ชอบทาครีมกันแดด ด้วยความที่ครีมกันแดดจะมีความเหนียวเนอะหนะก็ทำให้เอิญเนี่ยเป็นคนที่ฝ้าขึ้นง่ายมากๆ แล้วก็หน้าเนี่ยจะดูคล้ำกว่าคนอื่นๆทั่วไปค่ะ แต่ตั้งแต่เอิญได้มาลองใช้ตัวนี้นะคะ Mersey ค่ะ จะบอกว่าของเขาดีจริง ๆ ค่ะ ถ้าพูดถึงเซรั่มวิซีเอิญจะนึกถึง Mersey ค่ะเพราะตั้งแต่เอิญได้มาลองใช้ตัวนี้นะคะ มันลดเลือนตัวฝ้ากระจุดด่างดำของเอิญได้ดีมากๆเลยค่ะ และแลดูจางลงใน 14 วันด้วยค่ะ อีกทั้ง Mersey ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ฮิตและขายดีมาตลอดด้วย ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูรีวิวนะคะ จะบอกว่ามีคนพูดถึงและมีรีวิวที่ดีไว้เยอะมากๆเลยค่ะ
ปกติเอิญจะใช้ทั้งเช้าและก่อนนอน หยดเซรั่ม 2-3 หยด และทาทั่วใบหน้าเป็นประจำทุกวันค่ะ เมอร์ซี่เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีสารบำรุงผิวที่ผ่านเทคโนโลยีขั้นสูงช่วยจัดการฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างตรงจุด พร้อมลดความหมองคล้ำทำให้ผิวแลดูกระจ่างใส รู้สึกได้อย่างชัดเจน ด้วยอนุพันธ์วิตามินซีที่มีความคงตัวสูง ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก ไม่ระคายเคือง เติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยวิตามิน B3 ป้องกันการเกิดริ้วรอย ด้วยสารสกัดจากเปลือกส้มที่ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียนดูแลปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำอย่างปลอดภัย
บอกได้เลยว่า Mersey เนี่ยเป็นเซรั่มวิตซีที่ยืนหนึ่งใน 7-Eleven สำหรับคนที่อยากลองทดลองใช้ก่อนนะคะ เขาก็จะมีแบบซองด้วยราคาอยู่ที่ซองละ 59 บาทนั่นเอง แต่ถ้าเป็นแบบของเอิญนะคะ เป็นแบบขวดแบบนี้ ราคาจะอยู่ที่ 490 บาทต่อขวดนั่นเองราคาดีมากเลยค่ะสำหรับช่องทางการจำหน่ายนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามด้านล่างที่เอิญจะขึ้นให้ตรงนี้เลย จะบอกว่ามีหลายสาขาแล้วก็หลายที่มากๆเลยค่ะ ราคาดีขนาดนี้ต้องไปซื้อแล้วค่ะทุกคนแล้วจะบอกเลยว่าถ้าของเขาไม่ดีจริงเนี่ยเอิญไม่กล้าออกมาพูดแน่นอน เพราะฉะนั้นไปหาซื้อกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานของคุณแม่แล้วนะคะครบ 60 ปีจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่จัดงานให้คุณแม่ ซึ่งงานนี้คุณพ่อเป็นคนออกงบทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็น backdrop นะคะ ที่ลูกๆเป็นคนเลือกให้ แล้วก็จะมีนี่ไม้กอล์ฟนะคะเพราะคุณแม่เป็นคนชอบตีกอล์ฟธีมมันต้องเป็นแบบชมพูม่วงแดงที่แม่แบบอยากให้เราใส่แล้วก็ใส่เป็นชมพูนี่ก็เลยใส่เป็นแดงอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแขกอ่ะแม่ไม่ได้ให้แบบจำกัดว่าต้องใส่เป็นสีอะไรก็คือสบายๆเลยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนที่คุณแม่มาถึงแล้วตอนนี้รถติดมากฝนตกเดี๋ยวเข้าไปถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีแขกมางานคุณแม่เนี่ย300 คนด้วยกัน ซึ่งอาหารก็จะต้องพรีเมียมแล้วก็ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เลยค่ะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ Earn's Favorite หรือว่าสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือซูชินะคะ ซึ่งมีอะไรบ้าง ก็จะมีแซลมอนนะคะ มีไข่หวาน มีปลาไหล แล้วก็เป็น roll กลมๆ อันที่ฉันชอบมากที่สุดก็พลาดไม่ได้นั่นก็คือแซลมอนนั่นเอง ก็จะมีแบบ burn ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบกินดิบก็สามารถทำเป็น burn ได้ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มแรกเลยค่ะ ซึ่งซุ้มต่อไปนะคะ ก็เป็นอะไรที่คุณแม่ชอบกินมากๆ เพราะมันง่ายแล้วก็รวดเร็ว ลูกชิ้นหมูปิ้งแช่กะทินั่นเองค่ะเฮ้ยจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบแม่ซื้อให้เอิญกินตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่เพราะเป็นอะไรที่ติดมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ก็จะมีนี่ลูกชิ้นแล้วก็มีเต้าหู้ แล้วก็สามารถจิ้มน้ำจิ้มได้ใครอยากจิ้มน้ำจิ้มใครกินเผ็ดใครไม่กินเผ็ดก็สามารถเลือกได้นะคะขาดไม่ได้ก็คือของหวานนั่นเอง ของหวานของเรานะคะ ไอติมไผ่ทอง ซึ่งเป็นไอติมที่มีมายาวนานมากๆ เอิญเชื่อว่าทุกคนอ่ะต้องเคยกินแบรนด์นี้ไผ่ทอง ก็สามารถเลือกท็อปปิ้งเองได้ว่าใครจะอยากใส่แบบซีเรียลข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีนมข้นนะคะ ต่างๆ สามารถมาตักเองได้นะคะ ซุ้มก็จะมีประมาณนี้ และที่พลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือโต๊ะจีนนั่นเองที่คุณแม่ได้เลือกเมนูต่างๆ ไว้แล้วนะคะ ที่เชื่อว่าเพื่อนๆคุณแม่รวมถึงเอิญก็จะชอบมากๆ ก็เดี๋ยวจะมาเสิร์ฟเป็นระยะระยะนะคะ จะบอกว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้คุณแม่ไม่รู้เซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวไปตามดูในคลิปได้เลยนะคะ ว่าจากสี่สาวแล้วก็จากคุณพ่อเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณแม่ บอกไว้เลยว่า special แน่นอนนะคะนี่ในส่วนธีมงานในวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้มี fix สีว่าแบบทุกคนต้องใส่สีอะไร แต่ว่าคุณแม่เลือกที่นี่เลือกที่เป็นโต๊ะจีน เพราะว่าเป็นอะไรที่ง่ายดายและเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบกินอาหารจีนหรือเป็นอะไรที่มันแบบง่ายๆอยู่แล้วก็เลยเลือกที่นี่นะคะ แล้วบรรยากาศดีแล้วคุณแม่มาที่นี่บ่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยเลือกตรงนี้นั่นเองค่ะจะบอกว่าตอนนี้คุณแม่มาถึงแล้วเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนเพราะคุณแม่เป็นเซเลบวันนี้เซเลบอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นเซเลบริตี้เพราะฉะนั้นจะถ่ายรูปหาคิวกับคุณแม่ยากมากขอวิ่งไปถ่ายก่อน วันนี้นางสวยมากนะคะ บอกก่อน คุณแม่บอกว่าเพื่อนแม่เอามาให้จากต่างจังหวัดจำจังหวัดไม่ได้แต่ไกลใหญ่กว่าที่คิดมากคือตอนแรกคิดว่าจะแบบสูงประมาณพี่อะไรเงี้ยเพราะพี่ก็สูงแบบมากๆใช่ป่ะแต่มันสูงมากกว่าพี่อีกเขาบอกว่ามันต้องสูงมากคือเพื่อนแม่น่ารักมากๆเพราะว่าตอนแรกแม่บอกว่าไม่อยากให้ใครเอาของขวัญอะไรมาเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแค่หยอดแบบว่าใส่จดหมายแล้วก็ทำบุญข้างหน้าเฉยๆเป็นกล่องทำบุญแต่ทุกคนก็คือน่ารักมากๆคือแบบยิ่งใหญ่สุดเดี๋ยวเชื่อว่าแม่จะมาถ่ายรูปเดี๋ยวเราก็ทำท่าอย่างนี้ของแม่อย่างนี้อะไรสักอย่างอ่ะแม่ชอบอย่างนี้
อ๋อกลุ่มเขาใช่ไหม
ตลกแต่น่าจะมาถ่ายเดี๋ยวรอดูได้นะคะเพื่อนแม่น่ารักมากคนนี้ก็คือเจ้าแม่คอนเทนต์นะคะตินคอนเทนต์ TikTok คอนเทนต์ YouTube แล้วก็คอนเทนต์ IG ก็คือเป็นทุกอย่างแล้วนะคะรูปก็ต้องถ่ายจัดเต็มมากเราดูรูปเขาใน IG ได้นะคะว่าสวยมากๆแน่นอน จะบอกว่าพี่ออมอะคือมาผิดธีมเพราะอย่างที่เอิญบอกไปว่าธีมวันนี้คือชมพูแดงม่วงนะคะแล้วเขามาแบบนี้ วงกลมทีว่าตรงไหนคือสีชมพูสีม่วงหรือสีแดงนี่นางใส่สีเงินทั้งกระเป๋าทั้งเดรสทั้งตุ้มหูทั้งรองเท้าไม่มีอะไรมันสีแดงเลยงงมากจ้าแต่ก็ไม่เป็นไรให้อภัยคุณแม่เขาก็นางจะคลอดแล้วเดือนหน้านะคะรอดูคลิปคลอดของนางได้แต่จะเข้าไปถามพี่ออมว่าทำไมถึงใส่สีนี้ที่มันแหวกแนวกว่าคนอื่นทำไมคุณพี่ถึงใส่สีนี้คะต้องตอบให้ได้
ฉันใส่สีนี้เพราะว่าสีที่เขามีให้ตัดอะไม่มีสีม่วงแล้วมีให้เลือกคือสีชมพูแบบบานเย็นมากเหมาะกับดิฉัน
อ๋อ แบบนีออนเหรอ
ถูกฉันก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นฉันขอใส่สีนี้แล้วกันอย่างน้อยมันก็
เฮ้ยพี่ออมดูตัวเล็กมากเลยอ่ะพี่ว่าป่ะ
ใช่ แล้วคือแบบฉันต้องใส่แบบส้นเตี้ยไงเข้าใจป้าใส่ส้นสูงก็ไม่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน
พี่ออมเหมือนพี่ออมตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เธอต้องเห็นใจฉันนะจ๊ะเออสร้อยอลังการตุ้มหูอลังการมากกำไรอลังการทุกอย่างอลังการ
เราจะถ่ายรูปแล้วไปได้
โอเค
หมดความสำคัญแล้วโอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อคิวถ่ายรูปกับคุณแม่นะคะแล้วก็ขอเข้าไปกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอดูโชว์ของคุณพ่อกับสี่สาวได้เลยนะคะเมื่อกี้แอบไปกระซิบคุณพ่อบอกว่าไม่ได้ซ้อมเลยพิธีกรขึ้นแล้วค่ะ
สวัสดีคร สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ลูกๆของแม่มอนเนี่ยลงทุนมากๆเชิญศิลปินหนึ่งท่านมาอยู่กับเราที่งานในวันนี้ด้วย
ซึ่งเป็นศิลปินที่แม่ชอบ
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญพบกับศิลปินคนนี้นะครับนั่นก็คือ
พี่แก้มเดอะสตาร์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เชิญปอออนน้องอ๋อมเอวาและเอิญนะคะ ขึ้นมาบนเวทีสี่ท่านนะคะ ขอเชิญแม่มอนนะคะสัก3 นาที 60ยังแจ๋วจริงๆ ยังสวยอยู่จริงๆ
วันนี้มอนต้องขอขอบคุณกล่าวขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ ได้สละเวลามา เพราะว่าคงจะไม่ได้จับบ่อยๆนะคะคงจับอีกทีอีก 12 ปีข้างหน้า พี่ๆหายใจไว้แล้วเรา อยู่ เพราะยังไงเราต้องเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมอนได้รับการ support ที่ดีมากจากครอบครัว โดยเฉพาะ ป๋าออสของพวกเรานะคะ แล้วก็ลูกๆ รวมทั้ง ลูกเขยหมาดๆรวมทั้งตัวน้อยที่จะเกิดเดือนหน้า อันนี้เซอร์ไพรส์มากค่ะแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรมีเช็คเปล่า ได้ดอกไม้นี่ก็ ขอบคุณป๋าออสอีกครั้ง ชอบดอกไ
นะคะสวยงาม แล้วนอกจากนี้นะคะหมอก็ยังมีเซอร์ไพรส์ด้วย
เริ่มเลยดีกว่าค่ะพี่อ๋อ
เริ่มเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ลืมมันไปไม่เหลือแค่เพียงเราแค่เพียงเธอไปใกล้มันก็ใช่ที่สุดแล้ว โอ้เย่ ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะคะที่หมอมอบให้แม่มอนนะคะแล้วก็อยากจะให้หมออวยพรวันเกิดแม่ครบ 60 ปี เล็กๆน้อยๆนิดนึง
ไม่นึกไม่ฝันนะฮะว่าแป๊บเดียวนะฮะผมแต่งงานกับหนูมอนมานี่ 32 ปีเต็มชีวิตของผมวันนี้ ถือว่าโชคดีสุดๆถือว่าเป็นไม่ใช่1 ใน 100นะฮะ1 ในล้านนะเพราะผมทำงานเดินทางเนี่ยอยู่ต่างประเทศเกือบจะตลอดนะฮะแล้วก็ได้หนูมอนเนี่ยมีความเข้าใจ นะฮะแล้วก็มีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่มีศีลสูงมากสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับตั้งแต่ผมแต่งงานมาจนปัจจุบันนะฮะไม่มีวันไหนที่หนูมอนไม่ทำวัดนะฮะจนปัจจุบันเนี้ยผมก็มาทำงานศาสนานะฮะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นภรรยานะฮะเห็นคุณแม่เห็นคุณพ่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าเป็นบุญแล้วก็มีความรู้สึกว่าในชีวิตนี้เงินก็มีความสำคัญในชีวิต แต่เงินก็ไม่ได้มีความสำคัญที่สุดในชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นบั้นปลายชีวิตเนี่ยผมจะบอกลูกๆตลอดเวลาว่าไม่ว่าเราจะมีเงินมีอำนาจยังไงเราก็ไม่สามารถเอาไปภพชาติหน้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเห็นลูกๆอยากจะเห็นพวกเราทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่มากันในวันนี้ที่เป็นเพื่อนๆของหนูมอนนะฮะได้ ชนะ ทั้งสองโลกคือโลกนี้และโลกหน้ามีความมั่นคงในโภคทรัพย์นะครับมีเงินมีทองนะครับมีความเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อยากจะให้หนูมอนเนี่ยนะฮะได้ เรียกได้ว่ามีความสุขมากๆในชีวิตนะฮะ Happy Birthday จ้ะหนูมอนจ้ะ
จะบอกว่าอันนี้คืออะไร พี่วินทำเสื้อเลอะ จะบอกว่าพี่วินอ่ะ อยู่ดีแบบไอซอสโชยุอ่ะก็หกใส่ชุดแล้วหมดเลย แต่โชคดีมากที่ทำการแสดงเสร็จแล้ว แล้วก็ได้รูปแล้วก็เลยไม่ค่อยโกรธมาก แต่นี่ก็คือออกอยู่นะคะ นี่ เปียกมาก เอวาแย่มากเอวาบอกว่าให้คนเห็นแล้ววันเกิดแม่แฟนทำชุดพังรู้สึกไงบ้างคะวันนี้เป็นวันเกิดที่ลูกๆจัดให้
ดีใจค่ะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆมากันเยอะ เราก็มีความสุข แล้วเราก็เซอร์ไพรส์ด้วย โดยเฉพาะช็อตต่างๆเนี่ยไม่ทราบมาก่อนเลย ก็เป็นอะไรที่ประทับใจ แล้วเราก็จะตั้งใจอยู่จัดอีก 12 ปีข้างหน้าค่ะ อายุ 72
มันก็เลยวันนี้ก็จะมาปิดคลิปพร้อมกับคุณแม่เลยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Earn Together ด้วยนะคะ ให้ไปทะลุ 100,000 subscriber นะคะ จะได้ไปกระโดดร่มที่ดูไบนะคะ ถ้าใครเห็นกระโดดร่มก็มากด sub กันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าไปติดตามกันว่าเอิร์นจะพาทุกคนไปตะลุยที่ไหนนะคะ มา Happy Birthday แม่กันเยอะๆในคอมเมนต์นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ก็จะมาอวยพรวันเกิดให้คุณแม่ครบ 60 ปีนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดแม่มอนนะคะสิริพักษ์ของเรานั่นเอง หรือว่าคุณมอนคือแม่มีชื่อเยอะมาก อยากให้แม่มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อย่างที่บอกไป ไม่อยากให้เครียดเยอะกับทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเอวาที่เอวาดื้อนะคะก็ไม่ดื้อที่สุด อันนี้ก็ต้องโยนให้เอวาก่อน แล้วก็อยากให้แม่ดูแลสุขภาพตัวเอง อยู่กับพวกเราสี่สาวไปนานๆจนถึงมีหลานมีเหลนไปเลยนะคะ วันนี้ก็ปีนี้ก็จะได้หลานคนแรกด้วยนะคะ ให้คุณแม่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดแน่นอนที่แม่จะได้จากพี่ออมนะคะ แล้วก็อยากให้แม่มีความสุขดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ รักแม่มากๆเลยจากเอิญค่ะ
ครับก็ Happy Birthday นะครับแม่มอนก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงครับอายุยืนยาวแล้วก็สุขภาพดีๆจะได้อยู่ตีกอล์ฟได้อีก หลายๆหลุมเลยอีก100 ปีไปเลยนะครับแล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาลูกๆก็โตกันหมดแล้วก็
100 ปีไปเลย
โตมาเป็นคนดีหมดทุกคนด้วยแล้วก็ขอให้รักกับป้าออสนานๆด้วยครับ
ได้ค่ะ
ครับก็ขอให้หนูมอนนะฮะก็ถือว่าเข้า32 ปีที่แต่งงานกันมานะฮะก็เป็นภรรยาที่น่ารักแล้วก็ยังน่ารักตลอดไปนะฮะแล้วก็มีเพื่อนฝูงเยอะมากนะครับวันนี้ผมมางานนี่ตกใจมากเลยนะครับเพราะว่าผมรู้จักเพื่อนหนูมอนนี่ไม่กี่คนเลยนะฮะก็รู้สึกว่าเขาก็ประสบความสำเร็จมีเพื่อนฝูงเยอะนะฮะก็มีคนที่มีจิตใจเมตตานะครับแล้วก็มีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตผมก็ถือว่าโชคดีนะฮะได้ภรรยาดีน่ารักแล้วก็ดูแลลูกสาวทั้ง4คนแทนผมตลอดมานะฮะก็ขอให้หนูมอนมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะแล้วก็เข้าถึงธรรมแล้วก็เข้าถึงนิพพานนะฮะในกาลอันควรต่อไปด้วยฮะรักนะจุ๊บๆฮะ
โยน
<laughs>